สวัสดีจ้ะ <laughs> สวัสดีค่ะ เม้ามอยกับป้ารองค่ะ มื้อนี้คุณชายสุดที่รักคุณ <laughs> ย่องเพิ่นแน่ย่องเพิ่นแน่เพิ่นเฮ็ดผัดวุ้นเส้นถ้วยบักใหญ่หนึ่งอุ้ยเป็นตาแซ่บของเราอุบาทว์ แล้วก็สิมีไก่อบอะไรพ่อไก่ตุ๋นไก่อะไร มันตั้งชื่อของเพิ่นนะไก่อะไรจ๊ะ
ไก่อบซอสแดง
ไก่อบซอสแดงว่าซั่นกิน
ไก่หั่นชิ้นน่ะไก่หั่นชิ้น
<laughs> ไก่หั่นชิ้นแล้วก็เอามา
อบ
อบมาคั่วแล้วก็เพิ่นก็อบปิดไว้อันออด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 อบไว้ของเพิ่นน่ะนะ แล้วทีนี้ก็ นี่พริกน้ำปลาพ่อ เฮียนเฮาสิคันผู้ใดอยากกินเผ็ดก็เอาพริกมาเด้อเอา กินโลด <laughs> แล้วก็สิให้เบิ่งถ้วยใหญ่นี่ปาดกองโจโก้เลย <laughs> เอาฟาดโลดฟาดโลดมื้อนี้ ผัดวุ้นเส้นคันอยากกินเผ็ดกะเอาพริกใส่เด้อจ้าเพราะว่ามีเด็กน้อยอยู่นำ3 ขวบหลานน้อยเทื่อเพิ่นก็มานั่งกิน กับข้าวนำเฮานะแหม <laughs> ผัดกะหล่ำเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเด้อ เนี่ยเห็นบ่คันอยากกินพริกก็เอาบักพริกโห้ยโห้ยลงไปเนี่ยค่ะ โห้ยลงไปแล้วก็กินนำกันเนี่ย กินบักพริกนำยำบักพริกเขาบอกว่าบักพริกกินเนี่ยมันไล่โควิดเขาว่า <laughs> พุ่นน่ะ หอม เอาบักพริกอันสวน ใส่แน่เอาบักพริกแดงใส่แน่ให้มันงามอะค่ะ แล้วมันสิหอมบักพริกเผ็ดๆจักหน่อย แซ่บของเราตัวละ มีวุ้นเส้น มันนี่บ่ได้ออกไปตลาดเลยค่ะ มื้อนั้นแฟนซื้อกะหล่ำหัวใหญ่ๆ ไปสะพานใหม่ซื้อมาซื้อมาเฮาก็เข้าตู้เย็นไว้ หัวบักใหญ่นะผัดเที่ยงกับจานบักโกโจอยู่เนี่ย <laughs> ก็เลยว่า บอกแฟนว่า พ่อลองอยากกิน ผัดแบบยังไงอะเอากะหล่ำอะ แต่ว่าใส่วุ้นเส้นให้แน่วางสันเนาะ จัดไปเพิ่นว่า อยากกินใช่ไหมจ้าอยากกินก็เลยวาง <laughs> เพิ่นก็ลิโตนเนาะเพิ่นก็ลิโตนเฮาเพิ่นก็ไปผัดให้เพิ่นนะสิเอาสูตรใดว่าซั่นห่วย สูตรให้มัน มันมีวุ้นเส้นก็มันมีกะหล่ำนะแม่เพราะว่ากินกะหล่ำนี่มันดีกับสุขภาพอย่างที่หนูบอกอ่ะเพราะว่าหนูได้ ใบการกินอาหารของคนที่ว่ากินยาหลายมันไปทำลายไต ในนั้นเขาก็จะเขียนว่าคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนี้ควรจะกินกะหล่ำ ควรจะกินผักใบขาวที่หนูมาบอกให้ฟังนั่นแหละ ตกไทยสุดเทือเลยเวลาเว้าก็ได้โอ้ยจะแม่นเนาะเอาบอกพี่ก่อน อ๋อ หอม ก็เลยอาศัยว่า พยายามซื้อผักใบขาวมาไว้นำบ้าน เมื่อวานไปกินเลี้ยงกับ ไปกินของ งานแต่งเขาอ่ะ ก็หลายอย่างเติบอยู่ก็เลยมื้อนี้ก็เลยมานั่งกินผักใบขาว ใบขาวนี่มันสิไปล้าง คล้ายๆว่ามันมีน้ำในตัวมันแล้วก็มันมีสีขาว คันเฮากินใบเขียวเข้าไปหลายๆเนี่ย มันสิไปแอนตี้กับไตเฮา หมอว่าจั่งซั้นเนาะเฮาก็เว้าให้ฟังเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยากเบิ่งให้กิน ไก่อบน้ำแดงเพิ่นว่า มันใส่หัวหอม มีประโยชน์ ให้เบิ่ง มีหัวหอม พุ่นน่ะไก่ค่ะไก่ <laughs> กินนำกันกินนำกัน ไก่อบน้ำแดงๆ เท่าสิ เฮามัวแต่เว้าเพิ่นน่ะกินงามๆข้าวเดียวแล้วจ้อย พวกผู้ชายเฮ็ดหยัง กินข้าวเดียวมีเหมือนมาลำมางอยอยู่ พูดน่ะ แซ่บอีหลีเลยจ้ะ ตัวใหญ่ๆ กินโลดเด้อค่ะไปซื้อกะหล่ำมาเฮ็ดให้มันสุก เอามาผัดให้มันสุก วิธีผัดก็ง่ายๆ แต่สูตรของหนูนี่สิผัดจั่งใดฮู้บ่ เพิ่นจะเอากระเทียมไปผัดเอาหอมใหญ่ลงไปผัด อันใดที่มันเป็นยานำร่างกายเฮาก็เฮ็ดเด้อค่ะ เอาหอมใหญ่ลงไปผัดให้มันหอมอุ้ยหุยใส่กันนะ พอผัดแล้วเพิ่นก็เอาบัก ไข่มันบ่พอเอาไข่ใส่ลงไปหน่อยนึง
สามหน่วย
คั่ว หืมหยังก่อ
สามหน่วย
ไข่สามหน่วยคันถ้วยใหญ่ยัง ไข่สามหน่วย คั่วใส่กันไว้ แล้วก็ย่อออกตักออกใส่ถ้วยไหมค่ะ ผัดกระเทียมหัวหอมใส่ไข่ แล้วปุ๊บก็ตักออกใส่ถ้วยไว้ข้างนอก เพิ่นก็สิผัดกะหล่ำบัดทีนี้ ผัดกะหล่ำผัดผัดผัดไปสักพักนึงให้กะหล่ำมันสุกนี่ค่ะให้มันหอม เดี๋ยวท่านไปปรุงเด้อให้มันหอมให้มันสุก สุกแล้วเพิ่นก็เอา วุ้นเส้นใส่
ผัดให้แห้ง
แช่น้ำเด้อ แช่น้ำผัดให้แห้งพุ่นเพิ่นบรรยายให้เราฟัง เพิ่นย้านเราเว้าผิดเดี๋ยวมันผิดสูตรผัดให้แห้ง ผัดพอวุ้นเส้นแห้งใช่ไหมพ่อพอมันดูดน้ำดูดอะไรเข้าไป
ปรุงรส
เอากระปรุงรสใส่หยังแน่ล่ะพ่อ
เกลือซีอิ๊วขาว
ใส่ซีอิ๊วขาวใส่เกลือนิดนึงใส่อะไรอีก
แค่นั้น
แค่นั้นแหละค่ะใส่ก็อยากใส่น้ำปลาจังหน่อยก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึงใส่บ่น้ำตาลน่ะนิดเดียวโอ้นี่ก็ไม่ใส่น้ำตาลเลยเด้อ
อืม ผักหวานอยู่แล้ว
ผักมันหวานปกติถ้าเฮ็ดกับข้าวผู้ลางคนจะเอาน้ำตาลใส่นี่แฟนไม่ใส่น้ำตาลเลยอย่าบอกใคร อันนี้เพิ่นบ่ใส่น้ำตาลเลยเพิ่นว่าผักมันหวานแล้วเฮาก็กินนะคือว่ามันหวานหวาน กะหล่ำหน้าหนาว แซ่บของเราอีหลี ถึกใจ เจ้าของมัก จะเฮ็ดให้ ตาฮักมาฮักได้ผัวก็ได้ ใช่แม่น ยังหนูบอกแหละสำหรับพ่อคนที่สองพ่อเฮาก็ไปอยู่กับเทวดาแล้ว แม่เฮาก็ไปอยู่กับเทวดาก็มีแต่เพิ่นนี่ว่าเลี้ยงไว้ <laughs> เจ้าของก็ ป่วยมา20กว่าปีก็ดูแลร่างกายไปเนาะ อยู่นำกันไปจั่งซี้แหละ เฮ็ดกินเด้อ กะหล่ำนี่มันเข้าไปปุ๊บเนี่ย ร่างกายเฮาสิเย็น ผู้ลางคนเหี่ยวบ่ออกก็เหี่ยวได้เลย ไปคล้ายๆว่ามันไปบำรุงข้างใน มันบ่ไปทำลายไตเฮา คันผักใบเขียวมันสิมีอิหยังก็คือเอิ้นภาษาหมอเขาเรียกอะไรพ่อผักใบเขียวลืมแล้ว
ไม่รู้ไม่ได้เรียนหมอ
แม่ เฮาไปหาหมอหมอเพิ่นบอกว่าชอบกินผักใบเขียวมากอะ บางทีไตเราทำงานหนัก เราก็ควรจะเปลี่ยนเป็นผักใบขาวเพิ่นว่า กินผักใบขาวไปเที่ยวบางนึงไปหาหมอหมอก็ย่องว่าดีว่าซั่นว่าซั่น <laughs>
กินให้มันสมดุลกันทั้งขาวทั้งเขียว
เมื่อวานไปก็กินผักใบเขียว เพราะว่างานแต่งเขา มีอาหารเต็มโต๊ะก็เลือกบ่ได้ก็กินนำเขาเถอะวะ กินสลัดกินหยังมีปลามีหยังเขาเอามาเสิร์ฟไหม คุณน่ะ กินเลย นี่แหละค่ะอาหารมื้อนี้ ผัดกะหล่ำไส่วุ้นเส้นว่าซั่น <laughs> ไก่อบน้ำแดง ไก่อบน้ำแดง เอามาไว้ข้างหน้าเนี่ยให้เพิ่นเบิ่งเอาไก่อบน้ำแดง สั่นละค่ะ นี่เด้อค่ะพริกน้ำปลาคันอยากกินเผ็ดเพราะว่าบ้านผู้ใดมีเด็กน้อย อยู่นำกะเอาบักพริกใส่ลงไปบ่ได้ เราก็อาศัยยำเนี่ยว่า เนี่ยเอาบักพริกมายำเนี่ยบักพริกแดงๆเนี่ยค่ะนี่เห็นบ่เอามาใส่เข้าไปมันอาจจะจี๊ดจ๊าดจุดจด <laughs> แซ่บ อย่ามองข้ามเด้อ มีประโยชน์เด้ ผู้คนหนึ่งก็คิดบ่ออก คิดบ่ออกกินหยังดีเนาะ เบื่ออาหารเพิ่นว่า คันเฮ็ดแนวนี้ ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง ผัดขึ้นมาน่ะ ใส่วุ้นเส้นใส่หยังปรุงเครื่องแล้วเนี่ย บ่ต้องไปผัดดำๆ ดอก เพราะว่า แต่ว่าหนูก็อยากกินผัดจั่งซี้เด้ล่ะ แต่บางผู้ลางคนที่เขาเฮ็ดขายผัดมันจะออกดำๆ เขาใส่ซีอิ๊วดำจักหน่อย แต่ว่าหนูบ่ใส่นะ หนูอยากกินของหนูจั่งซี้ แฟนมันก็เฮ็ดให้ <laughs> มักแบบนี้เนาะ มักแบบนี้ก็กินแบบนี้ มันมีไข่ มีผัก มีเส้น มีเครื่องปรุง ส่วนหมู เนื้อหมูเนื้อสัตว์เนี่ย เฮาก็เอามาเฮ็ดจั่งซี้ สรุปว่าเฮามีกับข้าวสองอย่างแม่นบ่ คันเฮาเอาหมูเอาไก่ไปผัดใส่วุ้นเส้น เฮาสิมีกับข้าวอย่างเดียว ถูกบ่ มีอย่างเดียวก็คือผัดวุ้นเส้นกองโจโก้ แต่ว่าแฟนเพิ่นก็ฉลาดเรื่องเฮ็ดกับข้าว เพิ่นก็สิเอาไก่เนี่ย แยกออกมา มาเฮ็ดเป็นไก่อบน้ำแดง อบน้ำแดงอยู่ในหม้อเนี่ย ใส่บักพริกเข้าไป ก็เลยได้กับข้าวสองอย่าง <laughs> บ่ได้ออกไปไสมื้อนี้ อยู่นำเฮือน เมื่อวานไปก็ปิดหน้ากากกันว่าซั่น โอ้ย จะฟ้าวกลับเฮือน กลับบ้านเนาะ มีออกไปคราวหนึ่ง นั่นน่ะก็เฮ็ดกับข้าวอยู่นำเฮือน เซฟร่างกาย ส่ำนี้ล่ะว่า แซ่บ ไปเฮ็ดกินเด้อค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่กะหล่ำ เฮ็ดง่ายๆ เอา จบเถอะวะ เมนูเสนอเมนูวุ้นเส้น เอาเพียงอย่างสองสามคำก็พอ มันสิโดน <laughs> เพลงม่วนๆ บ่ ยังจำไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไย แล้วฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา ชื่อดีก็มีถมไป แล้วมาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนา ไม่รักฉันก็ไม่ว่า แต่อย่ามาเรียกคุณลำไย จบ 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 <laughs> สุรินทร์ จากไงผ้าไหมงาม ไพขลาเฮาเด้อ จ้า